สวัสดีค่ะวันนี้แนวทางลาวพัฒนาเรา ออกตัวไหนล่ะเดี๋ยวนะ หนึ่งสามเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งสาม เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์พี่น้อง หนึ่งสามเห็นบ่เด่นให้เจ็ดเห็นบ่พี่น้อง เด่นให้เจ็ดนี่ เก้าก็มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เด้เจ็ดเก้าเด้เจ็ดเก้ามาตรงๆแต่ขาออกเด้พี่น้องว่ามันมาแล้วเนาะ ว่ามันมาแล้วก็ตัดออกซื่อๆอยากให้หน่อยลงซื่อๆเด้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดมันสิกลับกันในตัวเฉพาะตัวนี้ดิ สังเกตเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวลงมาสูตรเก่าให้อีกงวดนี้เห็นบ่สูตรแปดห้างวดที่แล้วมันเข้าแปดห้าเด้ งวดนี้เข้าตรงๆเจ็ดเก้าเฮาบ่ได้กลับมันพี่น้องมันกลับตามสูตรมันเองเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเห็นบ่ ตัวอื่นบ่มีดิเห็นบ่สังเกตไหมตัวอื่นบ่มี เขาตัดตองออกเนาะว่ามันตองเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าตัดออกเหลือหน่อยลง หน่อยลงละบานี้ก็ว่าเจ็ดเก้ามันบ่มาน้ำกันก็ตัดออกพี่น้องมาทั้งสอง ตามสูตรนี้คือเก้าพี่น้องเนี่ยสูตรเจ็ดสูตรแปดหาล่างเนี่ยเข่าเนี่ย ที่ว่าให้เบิ้งมานะ นี่ละตามสูตรนี้ต่อค่ะพี่น้อง แนวทางแนวทางแนวทางยังไงก็เป็นแนวทาง สูตรล่างนี่เด้สูตรล่างนี่เด้ เขาล่างบ่พี่น้องเขาเจ็ดเก้าล่างตรงๆมึงยากับแปดห้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อล่างนี่เด้ว่ามันออกแล้วก็ตัดออกนี่เด้ เนี่ยบัดนี้อันนี้ก็ว่ามันมาน้ำกันซื่อๆก็เลยตัดออกพี่น้องที่จริงมันมาน้ำกันมันก็มีสิทธิ์มาน้ำกันได้อีหลีเนาะไอ้เด้ แม่นคักเด้อสูตรนี้เด้อ เด่นน่ะนะเด่นสองตัวเดี๋ยวจะให้เด่นสองตัวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อตามสูตรนี่แหละ มันมาตรงมันก็ไม่ได้ขาดทุนที่พี่น้องเขาบ่มักตองเขาก็ตัดออกรอบหน้ามันมีติดตองบ่ก็บ่รู้นะคันบ่ติดตองก็คือ สุดสิบหกตัวตรงๆเลยล่ะพี่น้องสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกตัว เนี่ยรอบนี้เข้าอีกแล้วนี่ แปดห้าล่างแล้วงวดนี้มาเข้าเจ็ดเก้าล่างอีกแล้วนี่ เก้าเจ็ดมันก็กลับกันมาในตัว ตัวอื่นบ่กลับเด้พี่น้องเอา ตามสูตรนี้ต่อเด้อ เลขสามตัวเขามันก็บ่เข้าพี่น้อง ออก หนึ่งสามเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ ออก หนึ่งสามเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ เด้งวดที่แล้วแปดห้านี่เด้ มันมาลางของอันตัวนั้นเด้ ตัวใดนี่นะเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าบ่มีเก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดก็บ่มีเจ็ดศูนย์ก็บ่มีแปดศูนย์ ตามเลขสองตัวต่อพี่น้องสองตัวเขาสองสองงวดแล้ว งวดบางอย่างก็แปดห้าตรงๆงวดนี้ก็มา เจ็ดเก้าตรงๆ ที่จริงอันนี้ก็มีดิเห็นบ่เจ็ดเก้าเนาะอืมแต่บ่ได้ใส่เจ็ดเก้าใส่ตั้งท้ายๆนี่ สูตรนี้ก็น่าตามพี่น้องตามสูตรสี่หางคือเก่าเด้อ สูตรสี่หางเขาก็ตามคือเก่านั่นแหละ อืมเจ็ดเก้ามันอยู่พี่ เด่นเด้เด่นเข่า ตัวนี้ก็เข่า ตัวนี้ก็เข่าเพราะมันเด่นตัวเดียวกัน หกเจ็ด เขาเด่นเจ็ดเด่นแปดว่าเขา เขาตัวนี้ ตามต่อวันนี้ตามต่อตามต่อตามต่อสูตรสองตัวพี่น้อง ตามต่อสูตรนี้ เราจะลงสูตรนี้ให้ตามต่ออ้าวจบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ เข้าเจ็ดเก้านี่พี่น้อง จบคลิปไปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ เจ็ดเก้า เด่นมาทั้ง ว่าแต่มันสิบ่มาน้ำกันนะพี่น้องเนาะ มาน้ำกันซ้ำแท้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดก็มีเจ็ดเก้าก็มีอ่ะ แต่มันมาจังสั่นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะตามสูตรนี้ต่อคือเก่าพี่น้องสองตัวล่าง บางอย่างก็ออกแปดหาล่างกันดิ สวัสดีค่ะ